สงกรานต์ หกแปด นี้กลับอีสานใช้มอเตอร์เวย์หรือใช้ถนนมิตรภาพชมคลิปนี้เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดให้ฟังค่ะพี่น้องอีสานก่อนสิเมื่อบานสงกรานต์เบิ่งคลิปนี้แล้วกดติดตามกันหลายๆนะเด้อค่ะเดี๋ยวสิมีคลิปให้มาเบิ่งกันดูๆค่ะสวัสดีค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการเปิดใช้ชั่วคราวมอเตอร์เวย์จากหินกองถึงปากช่องซึ่งดิฉันก็รีวิวทางเข้าออกด่านให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วส่วนจากปากช่องถึงนครราชสีมาอันนี้เขาเปิดเป็นประจำทั้งสองทิศทางอยู่แล้วส่วนหินกองปากช่องจะเปิดทิศทางเดียวค่ะคุณผู้ชมก็ถามมาว่าสรุปแล้วเราจะใช้มอเตอร์เวย์ที่จะเปิดเพิ่มตรงนี้หรือใช้ถนนมิตรภาพดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวดิฉันจะเอาข้อจำกัดแต่ละส่วนมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันในส่วนของมอเตอร์เวย์ช่วงหินกองปากช่องต้องย้ำว่าเป็นการเปิดใช้ชั่วคราวการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จทั้งหมดเพราะฉะนั้นช่วงกลางคืนจะมีบางจุดที่ยังไม่ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างนะคะแต่ก็มีการไปติดตั้งเป้าสะท้อนแสงและหมุดสะท้อนแสงให้ได้เห็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเดินทางช่วงกลางวันก็ไม่น่ามีปัญหาแต่สำหรับบางท่านบอกว่าถ้ากลางคืนบางจุดไม่มีไฟฟ้าแสงสว่างแบบนี้ขอไปใช้มิตรภาพดีกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกผู้ใช้ทางนะคะจุดที่สองคือไม่มีปั๊มน้ำมันอันนี้เราบอกเป็นประจำเพราะว่าที่พักริมทางยังไม่มีการก่อสร้างเพราะฉะนั้นท่านไหนบอกว่าสะดวกแวะปั๊มน้ำมันก็แนะนำถนนมิตรภาพส่วนท่านไหนบอกว่าสะดวกมอเตอร์เวย์ก็แนะนำมอเตอร์เวย์ได้เลยมีจุดพักรถชั่วคราวให้ช่วงหินกองปากช่องจะมีที่ทับกวางส่วนปากช่องนครราชสีมาจะมีที่สีคิ้วค่ะส่วนคุณผู้ชมบางท่านบอกว่ายังไม่ชัวร์ว่าหินกองปากช่องรถจะติดหรือเปล่าขอไปเข้าที่ปากช่องเลยตรงที่เคยเข้าบริเวณกิโลเมตรหกสิบห้าของถนนมิตรภาพตรงนั้นก็ยังเข้าได้อยู่นะคะสำคัญที่สุดดิฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารถจะไปใช้มอเตอร์เวย์หินกองปากช่องมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าถ้าเข้าไปใช้กันเยอะการจราจรติดขัดเหมือนตอนที่เปิดช่วงปากช่องนครราชสีมาใหม่ๆหลายคนก็บ่นว่ารถไปติดบนมอเตอร์เวย์รู้แบบนี้ใช้มิตรภาพดีกว่าอันนี้เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจดูว่าถ้ามอเตอร์เวย์ช่วงหินกองปากช่องมีข้อจำกัดบางจุดคุณผู้ชมก็อาจจะเลือกไปใช้ถนนมิตรภาพแต่ถ้าคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าอยากจะมาลองใช้มอเตอร์เวย์สายนี้ก็มาได้นะคะแต่ย้ำว่าดิฉันไม่สามารถคาดการณ์ปริมาณการจราจรได้ส่วนตัวดิฉันเองถ้าจะต้องขับเองนะคะดิฉันก็อยากใช้มอเตอร์เวย์สายใหม่แต่ว่าดิฉันขอเลือกใช้ช่วงกลางวันกันแล้วกันอันนี้เป็นข้อมูลนำมาฝากนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปรีวิวเส้นทางกันค่ะ